โกดังปากีนี่มี rate ราคา สองพัน สามพัน หนึ่งพัน บาท งานลงตลาดเกรด A B C ผสม มีงานอะไรบ้างมาชมกัน แบรนด์ Jogging Trousers อ่าหนึ่งร้อยตัว สามพัน บาท รวมไหมพรมสเวตเตอร์ รวมแบรนด์นะฮะ ดูงาน Lauren Polo แอล บี คอปก รวมแบรนด์ ห้าหกพันครับ รวมทหารงาน A B C อ่ายุโรปผสมกองทัพอ่าแฟชั่น ห้าสิบ ตัว สามพัน กว่าๆนิดๆ แบรนด์และไม่แบรนด์งานแจ็คเก็ตซิป tracksuit นะฮะ นี่งานรีวิวคร่าวๆเนี่ย งานก็สะอาดอยู่ครับไปตลาดสบายเลยงานประมาณนี้ นี่ Adidas หกนี่ นี่ มันไม่ขี้เหร่นะ ราคาถูกมากนะครับ รวมแจ็คเก็ต cotton ฮะพวกโปโล พวกงานแบรนด์สไตล์โปโลนะครับ นี่ก็มีแวน ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาท รวมแบรนด์ เอ็น เอช แอล เอ็น เอฟ แอล อ่า เอ็น บี เอ เจอร์ซี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว สองพันห้าร้อย บาท สเวตเชิ้ตคอกลม เจ็ดสิบ ตัว กี่บาทวะ สี่พัน บาท เจ็ดสิบ ตัว สี่พัน บาท กีฬาผสมฟุตบอล หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว สี่พัน บาท คิดดู พวกเบอร์สามล้วนนะครับ ที่เป็น X อย่างเงี้ย หนึ่งพัน บาทต่อกระสอบ เนี่ย ตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ตัวนี้ก็ ห้าสิบ ตัวงานทหารที่เป็นเกรดสามนะ เกรดเกรด C X อันนี้ หนึ่งพัน บาทแจ็คเก็ตไนลอนที่เป็นแบรนด์ผสมกับไม่ไม่ใช่แบรนด์ดังนะครับ นี่ก็ก็แบรนด์ดังอยู่นะ สองพัน กว่าบาท คิดดู สองพัน กว่าบาทนะ เจ็ดสิบ ตัว โคตรคุ้ม มีทั้งหมดร้อยลูก ใครที่จะลงตลาดนะฮะ ยกร้อยลูก ทักมา รีวายลีเรงเลอร์แปดอ่าเจ็ดอ่าแปดสิบตัว สองพัน กว่าบาทไม่ถึง สามพัน ครับตัวนี้ อันนี้แค่บางส่วนของโกดังแรกนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูโกดังที่สองว่ามีงานอะไรบ้าง อีกหนึ่งโกดังเบอร์ยี่สิบสี่มาชมกัน มามาชมกันโกดังนี้มีอะไรบ้าง นี่นะฮะทั้งหมดเลย ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน denim jacket หกสิบ ตัว สามใบเท้าต้นๆ สามพัน ต้นๆ Printed T-shirt สองร้อย ตัว สามพัน บาท ไม่ก็ทหารอาณาจักรทหารนะฮะกระสอบละ ห้าสิบ ตัว สามพัน ต้นๆ ใครสนใจยกได้นะครับ มีประมาณ ยี่สิบเก้า กว่าลูก เอาเป็นว่าดูงานคร่าวๆ สนใจรายการไหน แคปหน้าจอแล้วก็มาสอบถามใน inbox นะครับ มา มาดู Cotton Waistcoat ราคาเบาทุกทุกกระสอบนะฮะ Pro Unbrand Sweatshirt นะฮะ ตัวนี้เป็นงานอ่า sport sport ที่เป็นคอกลม อันนี้ก็เหมือนกัน hoodie sweatshirt ที่เป็นโปรนะฮะ เป็นงานสปอร์ตเนี่ย พวกคอกลม ราคาประมาณ สามพัน กลางๆ สามพัน สี่พัน ฮะ ถูกมาก vintage jacket ไนลอนที่เป็นงาน crazy jacket นะฮะ หลักสี หนึ่งร้อย ตัวเหมือนกัน นี่ก็น่าจะ rate ประมาณ สามสี่พัน มาดูต่อโอ้โห งานทหารเยอะมากสวยเลยนะครับ งานเกรดราคาเบอร์สองโอ้โห ดูตัวนี้ครับ ถ้าคนเล่นสายทหารน่าจะรู้จักตัวนี้สวีเดน สามพันกลางต่อไปคิด เยอร์ซี่ครับลงลงตลาดได้สบายตัวนี้ สองพันสองพันห้า
ไม่แน่ใจ
เออประมาณนั้นสองพันห้าสามพัน เดี๋ยวเช็ค sport brand งานเบอร์สามแต่ปะหน้าก็สวยอยู่นะราคาพันเดียวเอาอะไรเยอะนะแต่ราคาที่แจ้งไปยังไม่รวมส่งนะต้องต้องมีค่าส่งออกแยกเลยนะครับนี่ดูฝั่งนี้มามามาดูมาดูมาดู นี่ ดูนะไม่แนะนำสายประมูลผมไม่แนะนำถ้าจะเล่นประมูลจริงก็ต้องหากระสอบแพงที่ทำเป็นหัวได้แต่ถ้างานลงตลาดหรือไม่ก็ประมูลแบบเซลล์ราคาถูกเปิดที่ศูนย์บาทเนี่ยกระสอบนี้ทำงานได้สบายครับเอาเป็นว่าใครที่ตามหางานถูกงานเบอร์สองเบอร์สามราคาพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันงานเกรดนี้ลงตลาดมีของป้อนให้ตลอดครับใครที่สนใจติดต่อมานะครับจัดไปต้องโดนสักวันหนึ่ง